ททท.ร่วมกับมข.เอาใจสายมู จัดงานศรัทธาอีสานมูแฮง เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิริวัฒน์ นิพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายณัฐ ครุฑสูตร ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมกันเป็นประธาน เปิดงาน ศรัทธาอีสานมูแฮง ในงานมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยว ร่วมมูดูดวงและร่วมสนุกอีกมากมาย เช่น ห้องจินตนาการเหนือฝัน ถ่ายทอดวัฒนธรรมเรื่องเล่าความเชื่อ กิจกรรมมูทอล์กดูดวง แก้ลายมือ เสริมดวงด้วยลายเซ็นกับกูรูสายมู เช่น อาจารย์คาถาชินบัญชร หมอฝ้ายรัศริน หมอไก่พ่อพาทินี หมอดูโอป้า หมอดูหนุ่มไฟแรงแห่งวงการโหราศาสตร์ไทย เส้นทางการท่องเที่ยวสายศรัทธาของภาคอีสาน รวมทั้งเทคนิคการขอพรให้สมปรารถนา ร่วมบูชาของขลังของเสริมมงคลจากวัดดังในภาคอีสาน อาทิหลวงปู่มหาศิรา วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงพ่อหนูอิน วัดป่าพุทธมงคลจังหวัดกาฬสินธุ์ พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงพ่อสุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามเป็นต้น งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานวัฒนธรรมหอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทีมข่าว KKnews รายงาน
ต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะที่ เล็งเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในการที่มาจัดงานในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ในวันนี้นะครับ ขอนแก่นเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางทางการคมนาคม การค้าการลงทุน นะครับ เรามีประชากรเกือบ สองล้านคน นะครับ แน่นอนครับงานศรัทธา อีสานมูแฮงนี้เป็นเป็นงานที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธา นะครับ ซึ่งคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเนี่ย ก็จะต้องการความเป็นสิริมงคล แล้วก็ต้องการ สิ่งดีๆในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจการค้าของเขา นะครับ ฉะนั้นเหมาะแล้วครับที่ขอนแก่นจะเป็นพื้นที่ในการจัดงาน แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางการคมนาคม ซึ่งเรามีสนามบินนานาชาติ ก็จะสามารถเชื่อมโยงไปยังภูมิภาคทั้งภาคอีสานได้เป็นอย่างดีครับ
ถามท่านนิการบ้างครับท่านนิการครับเลือกมาจัดที่นี่ครับ
ครับผมคิดว่าการที่เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิง ความเชื่อความศรัทธาเนี่ยนะครับ เรา ภาคอีสานเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนา มีพระเกจิอาจารย์ พระอริยบุคคลจำนวนมาก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ที่นับถือของประชาชนในภาคอีสาน ตอนนี้ทางการท่องเที่ยวก็ส่งเสริมให้คนภูมิภาคอื่นๆได้มาท่องเที่ยวผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเราก็อยู่ตรงศูนย์กลางนะครับ เพราะการที่เรามาทำจัดงานตรงนี้มันก็เป็นศูนย์ส่วนหนึ่งที่จะเผยแพร่การท่องเที่ยวนี้ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้นครับ
เชิญชวนนิดนึงค่ะสำหรับงานที่จัดขึ้นที่นี่
อย่างนั้นในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
อ่าขอถามงั้นขอขอเป็นทางทททก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
ครับ ขอขออนุญาตนะครับก็สำหรับโครงการศรัทธานะครับเราได้รับนโยบายจากทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับโดยท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะครับท่านก็อยากให้เราทางการท่องเที่ยวเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงของ low season นะครับ ในฤดูฝนเนี่ยเพื่อให้เกิดการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางนะครับก็เป็นสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับมหัศจรรย์เมืองน่าเที่ยวนะครับก็สิ่งนี้ครับเราโดยใช้เอาเรื่องของความศรัทธาเป็นตัว โน้มน้าวแล้วก็สร้างแรงศรัทธาแรงบันดาลใจให้คนเกิดเดินทางไป เขาเรียกไปยังสถานที่สำคัญสำคัญของจังหวัดภาคอีสานเนี่ยครับที่มีความศรัทธาไม่ว่าของจังหวัดขอเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาช่วงในร่วมงานนี้ครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับมาดูเส้นทางการท่องเที่ยวครับไม่ว่าการเงินความรักหรือการงานนะครับโชค โชคลาภต่างๆเนี่ยครับที่จะโดยออกแบบโดยท่านอาจารย์คฑานะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวในทั่วภาคอีสานได้ทั้งหมดนะครับก็ขอเรียนเชิญครับ
โอเคค่ะ